But I got some hotter shit. I be rocking the show, or if I'm not up in the studio, then I'm fucking his cash off. Don't you know Polo G skinny tall with the dreads, the little nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery, still wanna
สวัสดีครับ พบกับในรายการ iix Frank Gaming ใน Horror Free Download นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Something Rush นะครับผม ซึ่งเป็นเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการปริศนาอาของตายคาศพ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นปริศนาอะไรลึกลับ หรือ มาเดินสำรวจของพวกนี้เปล่า ไม่แน่ใจนะครับ พี่อาจจะอธิบายไม่ถูก แต่มันเป็นความน่าสนใจ สุดๆอยู่นะครับผมเป็นเกมนี้ก็ดูพอน่าสนใจมากนะครับผม ข้างขวาก็จะเป็น Double เอ เอส ดี ขยับ Space Bar Jump ค้าง Shift Run กดตัว E เพื่อเลือกสนใจ กดคลิกซ้ายเพื่อกดข้ามคำถาม กดกดแท็บเช็คโน้ตนะครับดูเหมือนก็จะมีเท่านี้เนาะ โอเค เดี๋ยวจะไม่ทำการเสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเดินดูสำรวจแล้วกันว่าในนี้อาจจะมีอะไรบ้างนะครับผม อืม ที่นี่ก็จะ พอโอเค แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กดโน้ต เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนแล้วกันนะ เจอพบศพหนึ่งราย โอเค เท้า พี่ก็จะไม่ค่อยอ่านนะ แต่มันพอจำบางคำได้คือ คำภาษาอังกฤษได้อยู่นะครับ แล้วตรงไหนที่อื่นๆหนึ่งล่ะ ถ้าดาวที่ผม ไม่เก่งอังกฤษอะก็ขอไป อันนี้เหลือสามเนาะ โอเค ตรงเต็นท์ จุดกลางเต็นท์ ผมคิดว่ามันได้เวลาต้องไปแล้ว อันนี้มาเช็ครอบแรกนะครับผม ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวจะขยับต่อไปอีกสถานที่หนึ่ง แม้ผมจะไป ผมชอบ ผมชอบรถนี้มาก อ๋อ ไม่ใช่เลิฟคำว่ารักนะ ไม่ใช่ <laughs> คนละประโยคกัน เลิฟหรือรักหรือไลค์ก็ชอบ อ่ะ เอาแค่แค่ประโยคก็เรียกเรียก <laughs> ไป อืม สถานที่เงียบนะ อืม เหมือนตรงนี้ก็น่าจะเจอ สถานที่เงียบซะด้วย อืม ถูก เจอยางล้อรอยเลือด มันเหมือนอาจจะมีอะไรล้อมาซ่อนไว้ตรงนี้ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นเลือดที่น่าสนใจ อืม เดี๋ยวพี่จะต้องเดินรอบๆหาดูนะครับ อ่า ถ้ามันเจอ เหมือนจะมีรอยศพแยกร่างไว้อยู่ตรงนี้นะ แต่ แต่หัวเขาอยู่ไหน หัวของเขาอยู่ไหน <laughs> น่าจะตัดคอทิ้งไปแล้วนะครับผม ไปดูซิว่า โอ้ ที่มันรอยศพที่มีเลือดเยอะแยะเลยนี่ ผมสงสัยว่าทำไม ทำไมพวกเขาทำแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกัน กี่ กี่ตัวแล้วเหลืออีก เหลืออีก เหลืออีก เหลืออีกสาม เหลืออีกสามแล้ว เราต้องหาต่อไป น่าจะอยู่นะ เราหารอบๆก่อนนะ มันอาจจะต้องมี มันมีอีกตัว โอเค รอยยาง ทำไมมันมีรอยยางมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นเขาอาจจะอยู่ที่ Rush ก็ได้ อืม ผมคิดว่าได้เวลาต้องไปละ น่าจะมีอะไรพิลึกอยู่นะ ได้เวลาจะต้องออกสถานที่นี้ละ ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> โอเค อืม มาเจอโรง โรงงานเล็กๆ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย ถามเขาก่อน เฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ <laughs> ครับครับครับรู้เรื่อง อืม เหมือนตรงนี้น่าจะ อืม มันจะเป็นโรงงานเนาะ พี่จะรีบวิ่งไปแล้วกัน อาจจะไม่ต้องเสียเวลาคลิป ตรงไหนมีอีกอะ มีนะ อือหือ อืม นี่มัน โอ้โห รอยยางกับหัวมนุษย์ หัวศพ It's for you and me โอ้โห นี่มันโคตรสยองขวัญมากเลย มันสำหรับคุณกับผม ผมได้เวลาต้องต้องการพูดคุยเรื่องเรื่องนี้ซะละ โอ้โห นี่มัน รอยเลือด โอ้โห ตายละ แห่งสยองขวัญกัน เฮ้ย เสียงหัวเราะ เสียงมาจากใคร ได้ยินแล้วนะ พวกเขาหายไปไหน แล้วรถตำรวจก็ยังอยู่นี่ มันแปลกนะ เห็นพบผมให้กลับมาอยู่ที่แคมป์เซน แคมป์ไซต์ โอ้โห รอยยาง ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรพิลึกอยู่นะ มันเหมือนมีรอยยางด้วย ไม่ไม่แน่ว่ามันจะเป็นปีศาจรถเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> อ่า อืม โอเค โอเค รถเราน่าจะยังอยู่ปกติไม่น่าผิดอะไร อ่า อืม โอ้ วิ่ง <laughs> โอ้ยลืมดูอ่ะ รถปีศาจเอามารถ โอ้ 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 รถปีศาจ โอเค อืม น่าจะรถไปละ ไปละไปละ มันดูเหมือนปกตินะ อ่ะ <laughs> เฮ้ย กูโดนกินจากรถ <laughs> Bad ending โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบกดไลค์กดกด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ เขียนใต้คอมเมนต์กันด้วยเนาะ ดูเหมือนจะเป็นเกมน่าสนใจแต่จะยากไปนิดนึง แต่มันจะเป็นแต่ละ ending เอ่อ noble ending good ending กับเอ่อ bad ending นะครับผม แต่ก็ต้องไปกลับไปเริ่มเริ่มเล่นใหม่อยู่ดี ถือว่าก็ทำได้ดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์นะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิป หาเกมที่มีน่าสนใจนะครับผม